สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ BM นะครับ E53 นะครับ X5 รุ่นแรกนะฮะ ตัวนี้9 นิ้วนะครับ เป็น 78622 CPU 8 Core นะฮะ ตัวท็อปนะครับ Antutu Score 200,000 RAM 6 ROM 128 นะครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคน
RAM 6 ROM 128 นะครับ 4G SIM ได้ Wi-Fi 5G จอเป็น QLED นะครับ 1280 x 720 นะฮะ YouTube Google Maps สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบ DSP Built-in นะครับ รองรับ Wi-Fi 5G ใส่ซิม 4G ได้นะครับ สุดยอดเลยนะฮะตัวนี้ทีวีออนไลน์ได้ครบนะฮะ JOOX ได้นะครับ JOOX Music ได้นะฮะ แบ่งสองหน้าจอ Google Map ได้หมดนะครับตัวนี้ ครบถ้วนเลยนะฮะ Google Map มาครบเลยนะฮะ เมกะบางนา แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ E53 นะครับ X5 นะครับ พร้อมหน้ากาก CAN bus นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้